สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH ครับ วันนี้พบกับรายการส่องโปร อี พี พิเศษนะครับ ซึ่งพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆนะครับ จากทางแอปพลิเคชัน Shopping ออนไลน์นะครับ ในวันที่ สิบห้า นะครับ ทาง Shopee นั้นมีโปรโมชั่นนะครับ มาบอกกล่าวให้คุณผู้ชมนั้นได้ทราบกันครับ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ หรือใต้คอมเมนต์นะครับ เราจะเข้ามาที่หน้านี้เลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นพี่แจ๊ดกำลังถือถุง Shopee อยู่นะครับ แล้วก็กำลังยิ้มนะ เขาบอกว่าเตรียมพบกับทุกวันที่ สิบห้า Mid Month Sale ครับ โปรโมชั่นกลางเดือนของทาง Shopee นะครับ มีโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งฟรีขั้นต่ำ ศูนย์ บาท ดีลเด็ด สิบห้า บาทครับ ซึ่งวันที่ผมอัดคลิปนั้นก็เหลือเวลาอยู่ประมาณ สี่ วันกว่าๆนะครับ ที่จะถึงวันที่ สิบห้า นะ พอเลื่อนขึ้นไปก็ ก็จะเป็นปฏิทินแคมเปญนะครับ เขาจะบอกนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ย เป็นวันของอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่วันนี้นะครับ วันที่ สิบ เนี่ย เขาก็จะมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin cashback ไม่มีขั้นต่ำ วันรับเงินคืนนะ วันที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นแบรนด์แท้ถูกชัวร์นะครับ วันที่ สิบสอง ก็จะเป็นวัน Shopee เก้า บาท ก็จะมีแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ สิบห้า นะครับเลื่อนขึ้นมาครับก็เป็นลดแรงกลางเดือนเตรียมช็อปโปรเด็ดครับ ส่งฟรีขั้นต่ำ ศูนย์ บาท โค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช็อปคุ้ม สิบห้า บาทครับ พระเอกของเราอยู่ตรงนี้นะครับ เก็บโค้ดเตรียมช็อป สิบห้า สิงหาคม หกสี่ นี้ มีโค้ดอะไรบ้างนะครับ โค้ดแรกนะครับเป็นโค้ดอของทาง Shopee นะครับ ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อขั้นต่ำ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ลดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใช้ได้วันที่ สิบห้า เวลาเที่ยงคืนนะครับ ตรงนี้ก็กดเก็บโค้ดไปพร้อมกันเลยนะครับ กดเก็บโค้ดนะครับ หนึ่งโค้ดนะครับ ให้กดเก็บโค้ดนะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นโค้ดส่วนลด Shopee Mall ครับ อ่าเป็นโค้ดสีแดงเนี่ยนะครับ ก็ ให้คุณผู้ชมนั้นกดเก็บโค้ดนะครับเป็นโค้ดส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำเมื่อซื้อขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท ลดสูงสุด หนึ่งพัน บาทครับ กดเก็บโค้ดครับ เลื่อนขึ้นมาอ่าเลื่อนขึ้นมานะครับเป็น อีกหนึ่งโค้ดครับเป็นโค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทครับ ส่งฟรี โค้ดส่งฟรี ลดค่าจัดส่งสูงสุดสี่สิบบาทนะครับ ใช้ได้ วันที่สิบห้านะครับอ่ะเรากดเก็บโค้ดนะครับ กดเก็บโค้ดนะครับก็ โอเคตรงนี้ผ่านไปแล้วนะครับ ถัดมานะครับเป็น โค้ดส่วนลดจาก partner นะครับ อ่าจะเป็นส่วนลดบัตรเครดิตต่างๆนะครับของ อ่าไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะครับ เค ที ซี นะครับ ให้คุณผู้ชมนั้นเก็บโค้ดได้เลยนะครับสำหรับใครที่มี บัตรเครดิตนะครับ ของค่ายต่างๆของเขานะครับ ก็ให้กดเก็บโค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปครับเป็นดีลเด็ด สิบห้า บาทครับ เที่ยงคืนก็จะเป็น เอ่อ Nintendo นะครับ Nintendo Switch นะครับ มีเที่ยงวันเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่น หกโมงเย็นนะครับ เป็นเครื่อง อบอะไรสักอย่างนะคิดว่าอย่างนั้นนะ อ่ะสามทุ่มก็จะมีเหมือนกันนะครับก็จะเป็นสินค้าที่เขา นำมาจัดโปรโมชั่นนะครับในราคาสิบห้าบาทนะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เป็นสินค้าอ่าอย่างเช่นต่อไปก็จะเป็นอ่า เวลานะครับ เวลาเที่ยงคืนดีลเด็ดนะลดหนักสุดสองชั่วโมงเท่านั้นนะครับก็จะเป็นสินค้าที่ หลายๆคนนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับจากแบรนด์ต่างๆนะครับ ดีลเด็ดนี่ก็จะมีอยู่ สอง สาม สี่ ช่วงด้วยกัน อ่ะหน้ามัน หน้ามัน <laughs> refresh บ่อยอ่ะโอเคนะครับเที่ยงคืนนะครับเที่ยงวัน ก็จะเป็นสินค้าต่างๆนะครับที่ผม ได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ สิบแปดนาฬิกาดีลเด็ดสามชั่วโมงเท่านั้นเนี่ยตรงนี้ก็ให้คุณผู้ชมไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าที่ขายดีนะครับแล้วก็ หลายท่านก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ อ่ามาดูตรง Shopee Mall กันบ้างดีกว่านะครับ Shopee Mall นะครับเขาบอกว่า Shopee Mall ดีลสุดร้อนแรงจากแบรนด์ดังครับ ต่อที่หนึ่ง Shopee Mall ลดสูงสุด หนึ่งพัน บาทครับต่อที่สองโค้ดจากแบรนด์ดังโค้ดลดห้า โค้ดลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อที่สามส่งฟรีไม่ต้องใช้โค้ด ต่อที่สี่ ช็อปรับของขวัญจากแบรนด์ดัง นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ อ่ะโอเคนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่นำมา ให้คุณผู้ชมนั้น ได้ทราบกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ตามไปดูกันได้นะครับที่ลิงก์ที่ให้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไงก็ผ่านช่วงแปดแปดมาไม่กี่วันก็วันที่สิบห้าก็มีโปรโมชั่นอีกแล้วนะครับใครที่พลาด แปดแปดไปนะครับวันที่สิบห้าก็ มาเก็บโค้ดส่วนลดแล้วก็รอ ช็อปกันได้นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี พิเศษนะครับไม่ได้ไปรวม กับ อี พี หลักนะครับ ก็ยังไง คุณผู้ชม ถ้าเกิดว่า อาอยากจะมีคำถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวจะช่วยตอบนะครับเกี่ยวกับโค้ดส่วนลดอะไรเนี่ยผมก็ จะบอกเท่าที่ ทราบนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนะครับที่ เขียนไว้นะครับอยู่ใต้ หน้านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไง ถ้ามีโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆมาก็จะมาทำคลิปเล่าให้ฟังกันต่อนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ